แต่เขาไม่เคยเขียนรัฐธรรมนูญ นะครับเขาไม่เคยร่างรัฐธรรมนูญเขาไม่เคยมีส่วนร่วมเขาไม่รู้เจตนารมณ์แต่เขาก็เอาตามตัวบท คือ civil law ที่เขียนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แต่เขาไม่ได้ดู common law นะครับและเขาไม่ดูบริบท2อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเป็นตัวแบบของประเทศไทยร่างทั้ง common law ทั้ง civil law นะครับทั้งลายลักษณ์อักษร แล้วก็พฤติกรรมประเพณีนะครับมารวมกันประเทศไทยก็ใช้หลักการเดียวกันแต่ส่วนใหญ่เราใช้ civil law คือลายลักษณ์อักษรเป็นสำคัญ นะครับตอนนี้ คดีกำลังไล่เข้าไป นะช่อโดนไปแล้วต่อไปก็คิวปิยบุตรต่อไปก็ธนาธร นะซึ่งต่อไปก็พิธาซึ่งเป็นเรื่องปกติ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากอะไรกรรมที่มันเกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปิยบุตรเนี่ยแสงกนกกุลที่ประกาศจะไม่วิจารณ์ประกาศจะวางมือจะเป็นอาจารย์จะเป็นนักวิชาการใครเชิญมา ก็จะไปพูดทางวิชาการอย่างเดียวมันเกิดอะไรขึ้น ไปดูปรากฏการณ์กันแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอคุณช่อโดนลงโทษแบบนี้อันนี้ ส่วนบุคคลนะครับผมก็เสียใจนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่า นึกย้อนไปเหมือนกันว่าถ้าวันนั้นเนี่ย เอ๊ะผมไม่ชักชวนกันมา คุณช่อก็อาจจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นที่นิยมชมชอบของคนจำนวนมาก แต่วันนั้นคุณช่อก็เด็ดขาดมากนะครับผมชวนปุ๊บก็ตัดสินใจมาร่วมเดินทางด้วยกันเพราะเราเห็นว่าเราต้องการมีพรรคการเมืองเพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ได้ นะครับ ผมก็มานั่งนึกย้อนหลังเนี่ย ถ้าคุณช่อไม่ตัดสินใจออกมาตั้งพรรคอนาคตใหม่ไม่มารับตำแหน่งโฆษกแบบนี้ไม่เดินหน้าแบบนี้ การแสดงออกของคุณช่อเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมามันก็ไม่มีใครไปขุดนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าการขุดตอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากบทบาทการเป็นผู้แทนราษฎรของคุณพรรณิกาวานิช มันเกิดจากบทบาทที่ ฝ่ายอนุรักษ์จารีตทั้งหลายฝ่ายความมั่นคงทั้งหลายรู้สึกระแวดระวังกังวลใจกับพรรคอนาคตใหม่กับพวกผมกับคุณช่อกับคุณธนาธร ก็เลยไปขุดกันมาแล้วก็หาคนไปร้องแล้วจนมันเรื่องมันมาถึงวันนี้ นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าวันนั้นเราไม่ไปชวนเขาเนี่ยเขาก็คงเป็นผู้ประกาศข่าว นะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผมเชื่อว่า ชีวิตเขาก็จะไปได้ดีโดยที่ไม่มี controversial แบบนี้ในชีวิตเขาด้วย นะครับไม่ถูกใครตั้งข้อรังเกียจไม่ถูกใครชอบใครชังแบบนี้ด้วย นะครับก็ ต้องยอมรับครับว่าผมอาจจะอินเรื่องนี้มากอยู่พอสมควรนะครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ย การตัดสินใจไปชักชวนผมเนี่ยโอเคผมเข้าใจดีครับว่าคุณช่ออาจจะยืนยันว่าไม่เกี่ยวหรอกยังไงคุณช่อก็เดินหน้าสู้อยู่แล้วและผมก็มั่นใจว่าคุณช่อคงมีกำลังใจที่ดีต่อไปนะแต่นี่คือเป็นจิตสำนึกส่วนบุคคลของผมที่ผมรู้สึกว่า ด้านหนึ่งเนี่ย มันก็ พัวพันนะครับกับสิ่งที่ การเริ่มต้นของผมนะครับที่ไปชวนคุณช่อมาครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าคุณช่อเป็นผู้ประกาศข่าวแบบเดิมไม่มาลงในแวดวงการเมืองแบบนี้คุณช่อก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็จะไม่โดนตำหนิติเตียนไม่โดนคดีความต่างๆมากมายแม้กระทั่งโดนขุดไอ้ digital footprint เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแบบนี้หรอก นะครับ แต่ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับของคุณพนิกาผมเชื่อว่าคุณพนิกาก็ยังคงมีบทบาทในการ ทำเท่าที่ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็พอไม่ได้โดนตัดสิทธิเลือกตั้งเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณช่อก็ยังเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับให้กับพรรคการเมืองต่างๆได้อยู่นะครับซึ่งในอนาคตถ้าหากวันหนึ่งพรรคก้าวไกลเขาตั้งคุณช่อมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดเขตไหนตั้งคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ยังทำได้อยู่เพราะคุณช่อยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่นะครับแต่การเป็นดำรงตำแหน่งต่างเนี่ยเป็นไม่ได้แล้วนะครับก็เสียดายแทนประเทศไทยนะครับคือ เรา ออกแบบระบบกันมาจนทำให้ บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับในทางการเมืองนะครับในทางการสื่อสารในทางการแสดงออกในทางความคิดเนี่ย ต้องหลุดพ้นไปจากวงจรการเมืองไทยอีกแล้วนะครับ และนี่มันหลุดตลอดชีวิตด้วยนะครับ ดังนั้น ลองคิดอย่างแฟร์นะฮะออกไปจากฝักฝ่ายนะ ต่อให้คุณไม่ชอบบุคลิกไม่ชอบคุณชอบอะไรก็แล้วแต่นะมันมีคนชอบคนไม่ชอบเนี่ยแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนมีความสามารถนะ เป็นคนมีความสามารถและผมเชื่อว่าจะทำประโยชน์ให้กับการเมืองไทยสังคมไทยได้เยอะนะครับทีนี้พอไปตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตก็เสียดายนะครับเป็นที่น่าเสียดายของการเมืองไทยของสังคมไทยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ กรณีที่ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลเนี่ยว่าแสดงออกเรื่องนี้ช้าเกินไปหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ยอมรับตรงไปตรงมาครับว่าผมอินกับเรื่องนี้มากนะครับผมอินกับเรื่องนี้มากแล้วผมก็คาดหวังว่าพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคการเมืองที่มีจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเรื่องการ ใช้นิติสงครามประหัตประหารกันแบบนี้เนี่ยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณช่อก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับก็เป็นผู้เริ่มต้นก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาแล้วก็ยังไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลด้วยนะครับก็ผมก็เลยตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ผมก็ทราบดีครับมีคนไม่เห็นด้วยกับผม วิจารณ์ผมกลับมาจำนวนมากนะครับบ้างก็ว่าผมใจร้อนบ้างก็ว่า ทำไมไม่ดูไลน์กลุ่มทำไมไม่ส่งไลน์กันภายในทำไมต้องมาพูดข้างนอก นะครับตกลงแล้วผมหวังดีกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่า นะฮะ ผมเรียนนะฮะที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมมาทั้งหมดผมอ่านหมดแล้วครับ นะครับแล้วก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเป็นธรรมดาครับบุคคลสาธารณะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ นะครับ แต่ผมอยากชี้แจงแบบนี้ครับว่า ผมเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับ เข้าไปแนะนำแนะแนวอะไรในพรรคก้าวไกลเขาหรอก นะครับบางคนบอก ก็ให้ผมไปคุยกับสสเงียบๆสิให้ผมไปยกหูหากันสิคำถามคือหนึ่งในทางกฎหมายผมเนี่ยถูกห้ามอยู่แล้วเรื่องครอบงำและในทางความเป็นจริงนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปแนะแนวแนะนำอะไรใครเลย เว้นแต่อาจจะเจอสสในชีวิตประจำวันก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกัน แต่ผมไม่ได้เข้าไป สั่งสอนไปให้คำปรึกษาอะไรกันภายในพรรคอะไรเขาได้เลย นะครับดังนั้นสส151คนเนี่ย และคณะผู้นำของพรรคเนี่ย ผมจะไปสื่อสารอะไรกับเขาได้ครับผมทำได้มากที่สุดก็เนี่ยนะฮะ ก็ โพสต์ในที่สาธารณะเพื่ออะไรเพื่อให้ มันเป็นหลักประกันชัดเจนว่าทุกคนได้เห็นแน่นอนได้อ่านแน่นอนครับ สมาชิกพรรคทุกคนได้อ่าน voter ทุกคนได้อ่านผู้สนับสนุนพรรคทุกคนได้อ่านสสทุกคนได้อ่านทีมงานได้อ่านหมดเพราะมันเป็นที่สาธารณะ นะ ก็ผมไม่มีโอกาสไปทำงานในนั้นนี่ฮะกฎหมายมันห้ามกฎหมายมันห้ามไม่พอเขาก็ไม่เคยชวนผมไปทำอะไรด้วย แล้วก็ไม่ได้ให้ผมไปทำอะไรอยู่แล้วด้วย นะดังนั้น ผมก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันตรงไปตรงมาแบบนี้แล้วก็กระทำมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นะครับ แล้ว ลองคิดดูนะฮะว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของผมต่อพรรคก้าวไกลเนี่ยผมได้อะไรขึ้นมาบ้าง ผมไม่ได้อะไรเลยนะเวลาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลถามว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากการวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลบ้างประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ย ผมไม่ได้เลยนะ ตรงกันข้ามมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มขึ้นด้วย จากเดิมที่ผ่านมาเวลาผมแสดงความคิดเห็นเนี่ย จะมีใครมาต่อต้านโจมตีผมครับก็คือ ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของฝ่ายอนุรักษ์จารีตใช่ไหมฮะซึ่งผมโดนมา10 กว่าปีแล้วมากกว่าทศวรรษ เนี่ยอันนี้ขาประจำ พอผมมาช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลอย่างเต็มที่ครั้งที่แล้วผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ตอบโต้วิพากษ์วิจารณ์ เป็นเป้าหมายสำคัญเลยของการโดนวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย มาวันนี้ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล ตำหนิติเตียนไม่พอใจอีก ก็พูดกันตรงไปตรงมาคือถ้าผมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายอนุรักษ์อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้โดนจากพรรคเพื่อไทยก็พอจะเข้าใจได้เพราะมันแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แล้วผมหาเรื่องใส่ตัวอีกทำไมครับ มาวิจารณ์ก้าวไกลกลายเป็นว่าต่อไปนี้ผมพูดอะไรไปคือมีคนจองกฐินผม3กลุ่มเลย แล้วทุกท่านลองคิดดูนะผมทำไปทำไมทำไปโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลย ผมมาดำรงตำแหน่งได้ไหมไม่ได้ผมจะกลับมาเล่นการเมืองได้ไหมไม่ได้ ผมไม่ได้อะไรเลยอามิสสินจ้างก็ไม่ได้ ค่าตัวขึ้นไหมไม่มีความนิยมชมชอบลดน้อยถอยลงอีกเพราะมีแต่คนด่าเพิ่มขึ้น segment ของการด่ามีหลายกลุ่มมากขึ้นด่าผม เกลียดผมไม่ชอบผม แล้วผมทำไปทำไมอะ สั้นๆคำเดียวครับ ผมยังเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลอยู่ว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศ นะครับและด้วยความเชื่อมั่นแบบนี้ ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เต็มที่ครับผมอ่านทุกอันนะครับและหลักคิดผมก็มีมาโดยตลอดไม่มีลบโพสต์วิจารณ์ผมเต็มที่ ไม่มีดำเนินคดีวิจารณ์ผมมาเลยเต็มที่ครับ นะแต่อยากให้ ยืนกันอยู่ตรงนี้ก่อนว่า ผมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการวิจารณ์พรรคก้าวไกลแน่ๆมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มมากขึ้นด้วย และผมทำไปทำไมนะฝากลองไปคิดกันดู นะครับสำหรับผมเนี่ยผมยังเดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆในโลกวันนี้ ก็เพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น เอาเข้าจริงๆตอนนี้ผม อยู่เฉยๆก็ได้เนาะ อยู่เฉยๆนิ่งเฉย ทำตนเป็นผู้ทรงภูมิแล้วก็ดูกระแสสังคมว่าพูดอะไรแล้วคนชอบก็ออกมาพูด อะไรที่พูดแล้วผู้ฟังอาจจะแสลงหูก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวตัวเองเสื่อมเสีย popularity ถ้าผมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้จะเป็นนักวิชาการปัญญาชนทำไม นักวิชาการปัญญาชน สาธารณะเนี่ยมันต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าแสดงออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการนิยม อาจจะมีคนไม่ชอบ แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์และมันตรงกับจิตสำนึก ผมคิดว่าก็ต้องแสดงออกไป เอาล่ะณวันนี้นะครับ ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลอาจจะไม่พร้อมที่จะให้ผมวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่หรือบางทีอาจจะหงุดหงิดว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ว่ากันไปนะครับก็อย่างน้อยคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ท่านพูดมาเสนอมาทั้งหมดผมได้อ่านหมดนะครับที่อยู่ในทั้ง Twitter ทั้งอยู่ใน Facebook ที่วิพากษ์วิจารณ์ผมอ่านหมดฟังหมดนะครับแล้วก็กลับมาคิดทบทวนนะฮะว่า ก็ถ้าสถานการณ์มันเป็นในลักษณะที่ว่าไม่พร้อมที่จะฟังการพูดอย่างตรงไปตรงมาของผมเนี่ย นับตั้งแต่นี้ผมก็จะ พยายามไม่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมีอีกข้อเขียนหนึ่งผมเตรียมไว้นานแล้วล่ะเป็นข้อเขียนด้วยความปรารถนาดีถึงพรรคก้าวไกล นะครับ อาจจะเป็นข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้ว นะครับเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วก็ จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยที่สุดข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูมันอาจจะเป็นประโยชน์นะครับทั้งต่อการเมืองไทยต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ผมที่เป็นผู้แทนราษฎรในพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็คนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย นะครับ
เราเห็นปรากฏการณ์นะครับปิยบุตรก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีของช่อ ถูกศาลฎีกาพิพากษาเรื่องของจริยธรรมนะและถูกตัดสิทธิทางการเมือง หลังจากโพสต์ภาพโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่อง นะครับเข้าองค์ประกอบดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับซึ่งที่ผ่านมามีการร้องเอาผิดช่อในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 112 มาตรา 112 ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะ แล้วก็มีการร้องพี่ศรีสุวรรณก็ไปร้องเรื่องจริยธรรมขณะที่เป็นสสเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้ว นะครับศาลฎีกาก็พิพากษาซึ่งผลการพิพากษาก็ให้ตัดสินนะครับตัดสิทธิ์ทางการเมือง เป็นระยะเวลาตลอดไปคือตลอดชีวิต นะครับในขณะที่ปิยบุตรก็บอกว่าการที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้เรื่องจริยธรรมเนี่ยผิดฝา ผิดตัว นะครับศาลไม่ควรมาตัดสินจริยธรรมมันกว้างจนเกินไปและไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของศาลนะครับควรจะเป็นหน้าที่ขององค์กรไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาควรจะตัดสินกันเองไม่ใช่ว่าไปให้ศาล เป็นผู้ดำเนินการตัดสินในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ไม่ควรจะอยู่ในรัฐธรรมนูญเป็นการผิดฝาผิดตัวศาลก็ไม่อยากตัดสินเรื่องนี้หรอกแต่ว่ามันอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนะครับเขาก็อ้างว่าที่ผ่านมาโฆษกศาลก็บอกแบบนั้น นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องรับผิดชอบช่อเนี่ยเพราะว่าช่อเนี่ยนะเขาเป็นคนชวนมาจากผู้ประกาศข่าวแล้วก็มาลงทางการเมืองสุดท้ายก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่เขาน้อยใจอย่างมาก เขามีการวิจารณ์ พรรคก้าวไกลนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาก็ถูกทัวร์ลงนะครับอย่างหนักเลย จากคนของพรรคก้าวไกลด้อมส้ม นะครับในขณะที่วิโรจน์ก็ไปให้กำลังใจเขา ประเด็นที่สำคัญเขากำลังทำอะไรและความจริงมันเป็นอย่างไร เชิงงานสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ฮะ เอาทีละเรื่องผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เรื่องของจริยธรรมเนี่ย ทำไมผู้ร่างตอนนั้นร่างไว้ตั้งแต่ปี 2559 มีการแก้ไขนะลงประชามติมาแล้วมีการแก้ไข 128 มาตราหนึ่งในนั้นเรื่องของจริยธรรม ถามว่ามีนักการเมืองกี่คนที่โดนไปแล้ว ก็ปารีณาไกรคุปต์ก็โดน นะครับและก็โดนอีกหลายคนแล้วที่โดนเรื่องนี้ นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ตลอดชีวิตคนแรกก็ปารีณาเลย ปารีณาก็ตอนแรกก็ด่าช่อตอนหลังก็ไม่เห็นด้วยที่ตัวเองโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองคราวนี้ก็ไม่เห็นด้วยที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต นั่นคือปารีณา นะครับก็โดนเหมือนกัน นะครับ ทำไมก่อนนะ ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมเนี่ยผู้เขียนรัฐธรรมนูญจึงเขียนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมไปไว้ในรัฐธรรมนูญ ผมอธิบายหุ้นส่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการผิดฝาผิดตัวอะไรอย่างที่ปิยบุตรพูด เพราะผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มีการเขียนรัฐธรรมนูญในภายหลังเนี่ยมองว่า สิ่งที่นักการเมืองและพรรคการเมืองจะต้องมีเนี่ย คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ทำไมนักการเมืองต้องมีคุณธรรมและมีจริยธรรม เพราะนักการเมืองจะเข้ามาทำการบริหารประเทศเพราะนักการเมืองจะเป็นผู้กำหนดกฎหมายนะ เป็นผู้กำหนดกฎหมายให้ประชาชน65 ล้านคนต้องใช้ บังคับคนเหล่านี้ นั่นหมายความว่า เรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรม จึงต้องเป็นปัจจัยหลักคนที่จะมาร่างจึงต้องเป็นคนที่ดี ส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ นี่คือปัจจัยหลัก นะครับจึงระบุไปเรื่องของคุณธรรมและ จริยธรรม ประเด็นที่สองถามว่าทำไมต้องเป็นศาลเนี่ย เพราะถ้าเป็นองค์กรสส สวตัดสินกันเองก็มีนะฮะถ้าไม่มีการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็ตัดสินกันเองได้ที่ผ่านมาก็มีสว ท่านหนึ่งที่ไปบุกวัดก็สวก็ตัดสินกันเองก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยผิดหรอกรอดหมดสสก็รอดหมดเหมือนกันโดยส่วนใหญ่ไม่ถึงขั้นต้องไปฟ้องศาล นะยกเว้น ประชาชนไปฟ้องศาลเองอันเนี้ย เป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ทำไมต้องใช้ศาล นะครับ เพราะศาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นพ้อง ไม่ได้เป็นพรรคการเมือง ก็เลยจำเป็นต้องใช้ศาล แต่ตัวแปรต้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากต้องการให้คนที่มาบริหารประเทศคนที่ออกกฎหมายต้องมีคุณธรรมจริยธรรมเพราะมันบังคับให้พวกเราใช้ไงมันต้องมีตัวมันต้องดีก่อนไงถ้าตัวไม่ดีก่อนเนี่ยแล้วจะมาบังคับให้คนอื่นใช้เนี่ยมันก็ไม่ถูกไง นะมันก็ได้ ผลไม้พิษต้นไม้พิษก็ออกผลไม้พิษออกมาสิ่งที่ออกมาแทนที่จะเป็นผลดีมันก็เป็นผลร้าย นะสิ่งที่ปิยบุตรพูดหรือใครๆพูดว่าโอ๊ยมันเป็นกว้างเกินไป ก็เป็นวิธีการ คิด วิธีการพูดวิธีการบอกเพื่อไม่ยอมรับ แต่ความจริงของมันก็คือผมประชาชนคนธรรมดา ผมก็อยากจะได้กฎหมายที่เขียนโดยคนที่ดีผมอยากได้ผู้บริหาร นะที่ดี มีคุณธรรมมีจริยธรรมเข้ามาบริหาร ประเทศก็จะได้เดินไปต่อไปเพราะเป็นผู้นำ สังคมไทยเป็นสังคมรวมหมู่ไงต้องมีผู้นำในการเดิน นี่คือปัจจัยสำคัญจึงเขียนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม และก็ประเด็นที่2ตัวแปรตามให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเพราะศาลมิได้เป็นคู่ขัดแย้งไม่ได้เป็นคู่กรณีนะครับนี่พวกเราควรทราบนี่คือหลักคือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะ อันนี้คือข้อที่1 2นะครับปิยบุตรบอกว่าพอละ นะ ก้าวกงก้าวไกล นะจะไม่คอมเมนต์ถึงก้าวกงก้าวไกลอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาเขาบอกเขาจะวางมืออะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่มาดูตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ช่อโดนละธนาธร กำลังโดนไล่เข้ามาน้องชายธนาธรโดนละ แกนนำระดับล่าง จำคุกล่าสุดสมบัติจำคุก4ปี พวกไปก่อวินาศกรรมก่อการร้ายกลางกรุงเทพจำคุก33ปี22ปีนะครับพวกคดี112ศาลจำคุกไม่รอลงอาญาแม้แต่คนเดียว ติดคุกหมด ตอนนี้กำลังไล่ขึ้นมาละ ไล่ขึ้นมาระดับแกนนำ ผู้นำทางความคิดแล้ว นะ ผมไม่แปลกใจหรอก ที่ปิยบุตร จะบอกว่าพอแล้วจะเป็นนักวิชาการโน่นนี่นั่นจะไปสอนหนังสือ นะผมไม่แปลกใจหรอก นะเพราะเขาก็มีคดีบานเลยเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของมาตรา112นะครับซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐธรรมนูญทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องของรัฐธรรมนูญเขาจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นหลัก แต่เขาไม่เคยเขียนรัฐธรรมนูญ นะครับเขาไม่เคยร่างรัฐธรรมนูญเขาไม่เคยมีส่วนร่วมเขาไม่รู้เจตนารมณ์แต่เขาก็เอาตามตัวบท คือ civil law ที่เขียนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แต่เขาไม่ได้ดู common law นะครับและเขาไม่ดูบริบท2อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเป็นตัวแบบของประเทศไทยร่างทั้ง common law ทั้ง civil law นะครับทั้งลายลักษณ์อักษรแล้วก็พฤติกรรมประเพณีนะครับมารวมกันประเทศไทยก็ใช้หลักการเดียวกันแต่ส่วนใหญ่เราใช้ civil law คือลายลักษณ์อักษรเป็นสำคัญ นะครับตอนนี้ คดีกำลังไล่เข้าไป นะช่อโดนไปแล้วต่อไปก็คิวปิยบุตรต่อไปก็ธนาธร นะซึ่งต่อไปก็พิธาซึ่งเป็นเรื่องปกติ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากอะไรกรรมที่มันเกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน